สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อัปเดตมุมมองการเทรดนะฮะในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันกับผมโค้ชเจเช่นเคยนะครับเบื้องต้นนะฮะสำหรับแผนในการเทรดทองคำในวันนี้นะครับวันที่ สิบหก นะครับก็ตัวกราฟราคาเนี่ยนะครับมีการปรับฐานยก low ขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะ breakout แนว bullish flag ขึ้นมาได้แล้วนะครับบริเวณนี้นะฮะเพราะนั้นแผนในการเทรดนะครับหลักๆก็จะเน้นไปที่การ follow buy ตามเทรนนะครับซึ่งระยะการปรับฐานหรือว่าระยะการปรับตัวขึ้นของทองคำก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวัดจาก low ขึ้นมาเนี่ยจะมีระยะในการ take กำไรนะฮะตามรูปแบบ bullish flag pattern นะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นระยะอ้างอิงจากตัว flag นะฮะส่วนตามกรอบฟิโบนัชชีนะครับเป้าทำกำไรเนี่ยอยู่ที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยูโรต่อออนซ์นะครับซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยทองคำนะฮะถือว่า break out นะครับแนว supply ในกรอบ สี่ ชั่วโมงขึ้นมาได้ด้วยนะครับนะบริเวณนี้นี่เลยนะครับก่อนหน้านี้โซน supply นะครับโซนนี้ นะครับก็ break out ขึ้นมานะครับแล้วก็มี นะครับตัวกราฟเนี่ยนะครับในลักษณะของตัว bullish engulfing ด้วยนะครับซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อนะครับที่มีเข้ามาค่อนข้างมากนะฮะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับในมุมของตัวกราฟเทคนิคนะครับส่วน target หลักในวันนี้นะครับเราโฟกัสทำกำไรนะครับบริเวณ สามสิบห้า นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนนะครับถ้าหากว่าเบรกหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ได้โอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับมีค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นะครับเน้นย่อ buy ทำกำไรนะครับแล้วก็ตั้ง ที พี หลักในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เป็นหลักก่อนนะครับถ้าเบรกได้เราค่อยตามอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเบรกไม่ได้อาจจะ short sell ทำกำไรระยะสั้นแล้ว take กำไรที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดก็จะ follow buy ในส่วนกราฟดัชนีดอลลาร์ index นะครับในตอนนี้นะครับ break low ก่อนหน้าได้นะครับในช่วงเช้านะครับนะแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วนะครับ target ต่อไปสำหรับตัวดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองหนึ่งหนึ่ง นะครับแนวโน้มปรับตัวลงต่ออีกไกลอยู่นะครับสำหรับตัวดอลลาร์ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับตอนนี้สวิงในกรอบสวิงขาลงนะครับค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้านแล้วด้วยนะครับก็ลุ้นกันในฝั่งของตัวพันธบัตรนะครับว่าตามกรอบเทคนิคแล้วเนี่ยชนต้านถ้าหากว่าไม่ผ่านนะครับปรับตัวลงอีกตรงนี้จะไปเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกให้กับตัวราคาทองคำได้นะครับส่วนสกุลเงินในช่วงบ่ายนะครับ อี ยู จี ยู นะครับตอนนี้ อี ยู เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดหกเก้าเก้า นะครับส่วน จี ยู จี ยู เองก็ปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันหลังทดสอบแนวรับนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับ จี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสองแปดห้าหก นะครับส่วน จี เจ ครับ จี เจ นะครับก็ เอส แอล นะครับผม เอส แอล ไปนะครับนะแต่ว่า จี ยู ก็บวกเช่นเดียวกันนะครับก็ follow buy เหมือนเดิมครับนะฮะส่วนสกุลเงินนะฮะดอลลาร์นะครับเมื่อเทียบกับไทยบาทตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดหก บาทนะครับต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับไหลต่อนะครับเนื่องจากว่าดอลลาร์อ่อนค่านะครับบวกกับบาทแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็แนวโน้มปรับตัวลงต่อนะครับแนวรับต่อไปสำหรับดอลลาร์เมื่อเทียบกับไทยบาทนะฮะอยู่ที่บริเวณนะครับ สามสิบสองจุดหกศูนย์ บาทนะครับต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับแล้วก็แนวรับหลักครับอยู่ที่โซน สามสิบสองจุดสองสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับแนวโน้มปรับตัวลงต่อหาก test บริเวณแนว support นะครับและไม่สามารถเบรกเอาลงไปได้นะครับตรงนี้อาจจะมีจังหวะของการ pullback นะครับทดสอบบริเวณแนว สามสิบสาม อีกครั้งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามนะครับในฝั่งของนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเพิ่มเติมนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะมีเหตุการณ์สำคัญด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วน Bitcoin นะครับ Cryptocurrency ตอนนี้นะฮะ break trend ขึ้นมาได้นะครับนะเป็นเทรนย่อยในกรอบ Time Frame Day แล้วก็เบรกแนวต้านนะครับขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกรอบตอนนี้นะครับ test บริเวณแนวต้าน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง Bitcoin นะครับทน ชนแนวต้านแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถเบรกเอาขึ้นไปได้ก็อาจจะมีจังหวะของการย่อตัวลงสั้นๆให้เพื่อนๆได้เทรดในกรอบ short นะครับแล้วก็เป็นจังหวะของการกลับตัวลงมาทดสอบบริเวณแนว breakout นะครับก่อนที่จะปรับฐานยกตัวขึ้นต่อสำหรับ Bitcoin นะครับก็ สำหรับ Bitcoin เนี่ยหากเพื่อนๆเทรดตอนนี้นะครับเน้นเป็นที่การย่อ buy เป็นหลักนะครับซึ่งแนวในการเข้าซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ take กำไรกรอบต่อไปอยู่ที่โซน supply นะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตามกรอบเทคนิคอย่างไรก็ตามนะครับติดตามมุมมองทางด้านของปัจจัยข่าวเพิ่มเติมกันด้วยในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ว่าดอลลาร์อ่อนค่าลงพันธบัตรย่อตัวลงตรงนี้จะเป็นปัจจัยบวกให้กับสกุลเงิน ให้กับสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นทองคำนะครับหรือว่าบิตคอยน์รวมกระทั่งรวมกระทั่งน้ำมันนะครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วด้วยนะครับสำหรับน้ำมันก็แนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อครับสำหรับน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะครับ follow buy นะฮะตอนนี้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับส่งผลให้สกุลเงินหลักนะครับรวมถึงทองคำบิตคอยน์แล้วก็น้ำมันด้วยปรับตัวขึ้นนะครับสกุลเงินหลักก็จะมี เอ ยู ดี เอส ดี นะครับแล้วก็ อี ยู นะครับ จี ยู แล้วก็เอ่อ เอ็น ยู อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อเพราะนั้นเน้นไปที่การ follow buy เป็นหลักนะครับหลังจากดอลลาร์อ่อนค่าลงต่อเนื่องทองคำก็ follow buy เช่นเดียวกัน target หลักตอนนี้ทองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะหากเพื่อนๆพอใจกำไรนะครับหรือมีกำไรแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมล็อกกำไรไว้ด้วยนะครับนะฮะก็อัปเดตมุมมองการเทรดคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับเจอกันเย็นนี้สองทุ่มตรงเวลาเดิมครับสวัสดีครับ